หน้าที่เราแล้วตอนนี้นะคนดูทุกคนแบบว่าเก็บเป็นกำลังใจให้แบบมากๆ
แต่ถ้าเรียกตัวละครนี้ไม่น่าเกลียด
อ่ะมามาที่พี่แม็กซ์ของเราเลยครับ
มาครับ ครับ
ข้อต่อไปเลย พี่แม็กซ์เอานี้เราไม่เอาเบอร์หนึ่งเบอร์เก้า
เบอร์หนึ่งมาเลยครับ
อ่า
เฮ้ยพี่
อ่า บอกไม่บอก
ไม่มีอะไรแน่นอนแบบจะมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูแล้ว เรารู้ว่า
เฮ้ย
ตัวมันจะมืดหมดเลยพี่
เอาโหจบเลย
แต่ไม่วัน
รู้ดี เอาไปเอาไปด่า
อันนี้เป็นตัวละครที่ ที่ ที่เป็นอ่า
โอ้
โอเค โอเค
มามา
ถ้าถ้าผมเกิดแล้วครับ
โอเคใช่
ผมมาตอบครับ
ครับผม
เดือนดาว
อ่า เดือนดาวไหมคะจะเป็นไรเดือนไหมครับ อ่ะเดือนดาวเป็นคำตอบสุดท้าย
ครับ
และเดือนดาวเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ นี่หนูใช้เหมือนที่เป็นดาว
ไม่ได้ครับ
มาได้ครับแล้วสองคนนี้
ใช่ครับ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ของคนใช่ เออ คือเขาพี่แบงค์หลอกเป็นฟัง ไม่ละม่อนของพักแบบคิดจำดี อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะพี่แบงค์ตอบถูกได้ไปเลย คือบอกปี มันไม่ที่เรื่องเลยอ่ะ เดี๋ยวให้สตาฟผมที่จะเลย คนที่แต่งตัวคล้ายๆกันน้องก็เลยเนาะ อ่ะมาข้อต่อไปค่ะ เชิญเลยครับ
ครับ
เชิญข้อต่อไปเลยค่ะ
ให้ลุ้นหน่อยนะครับ
เฮ้ย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
มา อุ้ย เบอร์เก้าเบอร์เก้าไปเลย
มาดูครับ เอาสนุกอีกหน่อยนะเบอร์สี่
โอ้
แหม
โห เท่แล้วนะอันนี้คุณขวาซ้าย อ่าแต่เรื่องอะไรกู
นี่ไปนั่งตรงตรงกลางได้จะได้มุมที่แม็กพอดี
ยาก
ตรงเสื้อเขียว
เดี๋ยวก่อน
มี ใส่ไว้เนี่ยเข้าไป
แต่เชื่อว่าธรรมดา และนี่คือ
เฟรมครับ เฟรมครับ
ให้คำตอบให้ตอบอีกทีหนึ่ง
ไม่จะเชื่อใจคน
ข้าของทุกทีเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้คุณผู้ชมนะคุณผู้ชมต้องส่งพลังการบอกคำตอบนักแสดงนะคะ แพ้นะคะ
ครับผมผมตอบเลย
ครับ ทั้งห้าคนต้องเป็นตอบนะ
เดี๋ยวนะครับตัวเองขวา
เย้
เจ็ดสิบคนครับ
และเฟรมเป็นคำตอบที่ ที่
พี่
ถูกต้อง ตอนที่ช่องทาง ตอนนักแสดงเป็นโซดาที่ ไอ้คน
还有关系的
อ่ะ
要我搞。
พ่อต้องตัดป้ายค่ะ
我这是下。Next level。
ไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง
说话，点的话。
ได้ หวยครับ และหวยคำตอบที่ ถูกต้อง ใช่คือ ไม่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 
เอาเลย
จะยากกว่านี้ปะล่ะ อะไรนะ ง่ายไปเลย ว่า เอางี้ขอเป็นคำนี้ รอบนี้ข้อสุดท้าย